เอฟ ซี นอตตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์น้องเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย เมื่อวานเราเราเข้ารูดศูนย์นะครับสุดยอดมากเราหกงวดติดแล้วในใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อย แล้ววันนี้เดี๋ยวมาให้ฮานอยนะครับพอดีอาจารย์หิวข้าวมากเดี๋ยวกินข้าวก่อนอ่ะฮานอยวันนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปดครับ แปดหก แปดสอง แปดสาม แปดแปด แปดสี่ แปดศูนย์ กินข้าวกันครับกินกับหมกไข่ปลาแล้วก็อ่อมเนื้อ อ่ะ แปดหก แปดสองแปดสาม แปดแปดแปดสี่แปดศูนย์ สามตัวมีแปดหกสอง แปดหกสาม แปดหกศูนย์ แปดหกสองแปดหกสามแปดหกศูนย์วันนี้อยู่บ้านครับ อ่ะเม็ดเดียวแปดหกหกแปดลากได้อัดได้นะครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยเนาะ